คำกันต่อเลยค่ะ
ครับ
คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ คุณพวรรณ์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณพุทธพงศ์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทองรู้สึกว่าจะกลับขึ้นมาได้ดูแข็งแกร่งดีไหมคะ คุณพวรรณ์คะ
ค่ะ เมื่อเช้านี้ทองคำไป test ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ไม่ผ่านแนวต้านก็ย่อลงมาทำ
อืม ค่ะ
low อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ต้นต้น สามสิบหก นะคะ แต่ก็มีทยอยมีแรงซื้อกลับเข้ามา
ค่ะ
หลักๆก็คงจะต้องติดใจติดตามปัจจัยหลักๆหลายเรื่อง เรื่องแรกเลยเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องเอ่อ ความกรณีพิพาทระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา เรื่องการเอ่อการที่จีนเนี่ยได้ ร่างกฎหมายพิเศษสำหรับฮ่องกงเพื่อทำให้เป็นหนึ่งเอ่อแทนที่จะเป็นหนึ่งประเทศสองสองการปกครองก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งประเทศหนึ่งการปกครอง อันนี้เป็นชนวนหลักที่สหรัฐอเมริกาไม่พอใจแล้วก็เริ่มต้นที่จะคว่ำบาตรจะบอยคอตยกเลิกสิทธิพิเศษหลายๆอย่างที่ให้กับฮ่องกงแล้วก็จะยกเลิกการให้วีซ่ากับเจ้าหน้าที่ ใหญ่ๆของจีนที่จะเข้ามา เข้ามาในสหรัฐก็ถือว่าเป็นการ เอ่อเอ่อ รักษาความมั่นคงของอเมริกาก็คงต้องดูค่ะว่า จีนจะมีกรณี ตอบโต้อะไรกับสหรัฐไหม หลังจากตรงนี้อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัญหาในประเทศของอเมริกาเองซึ่งซึ่ง ตำรวจอเมริกาเนี่ยได้มีการจับกุมจับกุมชายผิวสีชื่อชื่อนายจอร์จฟลอยด์แล้วก็ได้ทำให้ นายจอร์จฟลอยด์เนี่ย เสียชีวิตจึงทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกว่ามีการแตกแยกระหว่างผิวสีของอเมริกาก็มีการประท้วงการประท้วงเนี่ยครั้งแรกนิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆลามขึ้นมาหลายรัฐ ถึง ยี่สิบสาม รัฐเกือบ สี่สิบ เมืองเพราะนั้นเองก็ต้องดูว่าอเมริกาเองเนี่ยจะสามารถ ควบคุมสถานการณ์นี้ได้ดีแค่ไหนเพราะว่าตัวใน ในทรัมป์เองเนี่ยก็ เวลา เขาจะออกนโยบายอะไรหรือพูดถึงอะไรเขาก็ทวิตอย่างอย่างที่เขาเคยเป็นอยู่ก็ไปทวิตเหมือนกับว่ากลุ่มที่ก่อการร้ายเนี่ยก็จะถูกถูก ตั้งให้เป็นผู้ก่อการร้ายอาจจะมีโทษมากขึ้นอันนี้ก็เป็นชนวนหลักๆซึ่งน่าจะทำให้เหตุการณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้คลี่คลายในระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสองปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่รุมเร้าทองคำในระยะระยะใกล้ๆก็เป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
support ให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นถ้าดูว่าสองอันเนี้ยเอ่อ ทั้งจีนมีนโยบายตอบโต้ไหมหรือว่าอเมริกาสามารถจัดการกับการประท้วงในระยะสั้นได้ไหมถ้าได้ทั้งสองอันเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสย่อลงมาได้บ้างเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คงต้องต้องดูว่าอันนี้เป็นปัจจัยหลักส่วนส่วนตลาด
อืม
Futures ตามที่เราเคยคุยกันมาเมื่อสักเดือนสองเดือน
ค่ะ
คือ Futures เนี่ยเมื่อเดือนมีนาตลาด Futures เนี่ยมีปัญหาเรื่องนักลงทุนเนี่ยขาย Futures ไว้ค่อนข้างเยอะก็คือเอาไว้เป็นพวกตัว arbitrage hedging ไว้เยอะพอถึงเวลาตอนที่เกิดโควิดเนี่ยมันจะมีการ interrupt เรื่องการขนส่งเรื่องเรื่องโรงงานผลิตทองคำทำให้ทุกคนก็ panic กลัวว่าจะไม่มีการส่งมอบหรือไม่สามารถหาทองมาส่งส่งมอบได้ต่างคนต่างปิดสถานะกันไป
อืมค่ะ
หลังจากปิดสถานะก็ทำให้ตลาดเพี้ยนไปถึง เจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ก็คือเพี้ยนจากจาก Gold Spot ไปถึง เจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์
ค่ะ
แต่เมื่อเดือนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เอ่อตัว Futures สัญญาเดือนหก ที่จะถึงแต่เขาจะต้องมีการส่งมอบเมื่อปลายเดือนพฤษภา
ค่ะ
ก็ก็ผิดขาอีกแต่กลับกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยมุ่งที่จะส่งทองไปทิ้งไว้ที่ที่ตลาดโคเม็กเพื่อที่จะทำการซื้อแล้วก็ส่งมอบเพราะว่าตอนช่วงเดือนมีนาทำให้นักลงทุนที่ที่มีความสามารถในการส่งทองเนี่ย ถ้าส่งเป็น physical ก็จะได้กำไรในตลาดนั้นทำให้นักลงทุนหรือแบงก์ใหญ่ๆหลายแบงก์ก็ขนทองไปส่งกันที่ตลาดโคเม็กทำให้ตลาดเพี้ยนกลับขาค่ะพฤหัสที่ผ่านมา
อ๋อ
ตลาดกลายเป็น discount ไปเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าในระยะนี้เนี่ยด้วยความที่โควิดก็ไม่เสถียรโรงผลิต เอ่อทองคำเอ่อโรงถลุงทองคำยังไม่สามารถออกมาทำตุทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ่อเครื่องบินก็ยังเอ่อ schedule ในการบินก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็เอ่อ supply chain อย่างเหมืองก็มีการปิดเพราะว่าบางเหมืองที่ใหญ่ๆก็มีข่าวการปิดเนื่องจากเนื่องจากโควิดที่ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเองเขาก็ประเมินว่าจากนี้ไปอีกสักเดือนสองเดือนถ้าทุกอย่างยังไม่ได้เข้าเอ่อ เข้าที่เนี่ยคงนักลงทุนที่ลงทุนในตลาดโคเม็กคงจะต้องใช้ความระวังระมัดระวังค่อนข้างสูง เพราะว่า เดือนสามก็เพี้ยนไปเจ็ดสิบเดือนที่ผ่านมาก็แทนแทนที่ทุกคนเก็บทองก็กลายเป็น discount ไปเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่ามีโอกาสสิ้นเดือนถัดไปในในสัญญาหน้าอาจจะมีอะไรได้เห็นนอกเหนือกว่าการคาดหมายอีกค่อนข้างเยอะก็คงจะต้องถ้าลงทุนในตลาดโคเม็กจริงๆ
อือหือ
คงจะต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูง แต่ปัจจัยปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามองว่าปัจจัยที่เกิดขึ้นไม่ว่าที่สหรัฐที่จีนเองหรือว่าทั่วโลกเนี่ยที่มีการอินเจคเงินเข้ามาในระบบก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวหนุนซึ่งเสริมสภาพคล่องให้ทั่วโลกดีขึ้นยิ่งเงินมีเม็ดเงินมีเข้ามาในตลาดมากแค่ไหนก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่ง support support ราคาทองคำให้สูงขึ้นได้แต่อีกหนึ่งนัยยะที่นักลงทุนต้องมาระมัดระวัง
อืม
ก็ high risk high return
อื มค่ะ
อืม
เข้าไปแล้วถ้าเห็นมันดีมันโอกาสที่จะชาร์จมาเนี่ยคือเรามองเรามองเราก็พยายามที่จะมองในในแง่ที่ worst case ที่สุด
ค่ะค่ะ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ยิ่งสูงยิ่งหนาวเวลาร่วงอาจจะมีโอกาสค่อนข้างแรงเพราะฉะนั้นถึงซีกอเมริกาและยุโรปจะเป็นเน็ตซื้อแต่สังเกตได้ว่าซีกเอเชียที่ conservative เป็นเน็ตขายเพราะฉะนั้นคนเอเชียคงเจ็บแล้วจำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าซื้อก็คงจะต้องเข้าซื้ออย่างระมัดระวังแล้วก็ด้วยปริมาณที่ตัวเองสามารถรับความเสี่ยงได้
อืม ค่ะ
ครับ
ปัจจัยสัปดาห์นี้ค่ะจะมีปัจจัยหลักๆที่ต้องติดตามก็คือวันจันทร์คืนนี้สามทุ่มจะมีดัชนีภาคการผลิต
ค่ะ
พี เอ็ม ไอ ซึ่งจะมีการประกาศนะคะแล้วก็วันพุธจะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอ่อการจ้างงานนอกภาคเอกชนเอ่อนอก เอ่อนอกการจ้างจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี แล้วก็วันนี้ก็จะมี ไอ เอส เอ็ม เปิดเผยโดย พี เอ็ม ไอ ภาคบริการแล้วก็วันพฤหัสเอ่อน่าจะเป็นไฮไลท์หลักก็คือ อี ซี บี จะมีนโยบายทางด้านการเงินออกมาก็ดูว่าจะเป็นลักษณะไหน
อืม ค่ะ
วันศุกร์ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรค่ะมีคาดการไว้ว่าน่าจะตกงานประมาณแปดล้านคนครั้งที่แล้วตกงานอยู่ประมาณยี่สิบล้านคนก็คงจะต้องดูว่าตรงเนี้ย
อืม อืม
ใกล้เป้าไหมถ้าใกล้เป้าก็คงจะเป็นไปตามเอ่ออาจจะไม่แกว่งตัวมากแต่ถ้าไกลเป้าก็มีโอกาสแกว่งตัวค่อนข้างสูงในวันศุกร์ก็อยากแนะนำนักลงทุนให้ติดตามแล้วแนวรับแนวต้านเราประเมินอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ได้
ค่ะ
เราประเมินว่ามีโอกาสที่จะไปต่อแต่ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง รับถัดไปอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เป็นลำดับไปถ้ายังอยู่ในโซนนี้ก็ยังเชื่อว่าเป็น safe zone โอกาสที่กลับขึ้นไปอยู่ก็มีแต่ก็อาจจะอยู่ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่
อือหือ
ส่วนขาต้านเนี่ยที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ที่เมื่อเช้าไฮ
ค่ะ
เบรกขึ้นมาได้ต้านถัดไปอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ก็เชื่อว่าสดใส หนึ่งพันแปดร้อย มีโอกาสเห็นค่ะ
โอ้โห
อืม
<laughs> เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ